นี่เป็นวิธีการนำ pattern กระดาษ เข้าสู่โปรแกรม แบบดิจิตอลนะครับ ก็คือกระดานดิจิทัล เราก็วาง pattern กระดาษเนี่ย แปะติดบนกระดาน เสร็จแล้วก็เอาเครื่องดิจิเนี่ย ดิจิเข้าไปทีละจุดทีละจุดตามเข็มนาฬิกา ก็คือการนำเข้า pattern ข้อมูลเข้าแบบดิจิตอล ทีนี้เราก็ต้องวางตามเกณฑ์ผ้าแล้วก็ วนตามเข็มนาฬิกา นี่คือวิธีแรกของการนำ pattern เข้าสู่โปรแกรม ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถสร้าง pattern ใหม่ เข้าในโปรแกรมคอมได้เลย ทีนี้วิธีการสร้าง pattern เนี่ย คุณสมบัติก็คือ ลดข้อผิดพลาดในขั้นตอนการออกแบบและประมวลผลระหว่างการออกแบบ pattern ลดขั้นตอนการและพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูล ซึ่งแต่เดิมเนี่ยจะต้องใช้พื้นที่และขั้นตอนที่ยุ่งยากในการจัดเก็บให้มารวมจัดเก็บในรูปแบบของไฟล์ข้อมูลคอมพิวเตอร์ต่างๆ โดยสามารถนำข้อมูล ที่จัดเก็บไว้มาตรวจสอบแก้ไข หรือนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดยสะดวกรวดเร็ว ซึ่งส่วนใหญ่ ก็จะมีการพัฒนาโปรแกรมแก้ปัญหาในขั้นตอนการผลิตอื่นๆ มารวมไว้อยู่ในโปรแกรม เช่นเดียวกัน เช่นโปรแกรมขยายไซส์หรือคำนวณวัตถุดิบการวางแบบตัดเพื่อลดขั้นตอนการทำงาน หรือเพื่อช่วยลดต้นทุนการใช้วัสดุในการผลิต ส่วนโปรแกรมสร้าง pattern เนี่ยทำงานอย่างไร โปรแกรมสร้าง pattern ทำงานได้โดยการรับคำสั่งงานโดยตรงจากนักออกแบบ pattern ด้วยเครื่องมืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์พื้นฐานเช่นเมาส์คีย์บอร์ด เพื่อใช้งานโปรแกรมโดยเลือกไปที่ชุดคำสั่งต่างๆที่บรรจุไว้ในโปรแกรมและโปรแกรมจะทำการประมวลผลตามคุณสมบัติของชุดคำสั่งแสดงผลขึ้นบนหน้าจอตามที่ผู้ออกแบบต้องการ ของผู้ใช้โปรแกรม ทีนี้พื้นฐานของเอ่อผู้ที่ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ต้องมีทักษะคอมพิวเตอร์ขั้นพื้นฐาน หรือมีพื้นฐานการออกแบบ pattern เสื้อผ้าพื้นฐาน โปรแกรมสร้าง pattern และเกรดไซส์อัตโนมัติ สามารถใช้สร้างและเกรดไซส์ pattern ได้ทุกชนิด โปรแกรมเป็นภาษาไทยสามารถสลับสวิตช์ภาษาได้ มีความทันสมัยใช้งานง่ายเหมาะอย่างยิ่งกับงานเสื้อผ้าสำเร็จรูป ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอุตสาหกรรมหรือ tailor ประหยัดเวลาได้ผลงานในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งสามารถเก็บต้นแบบไว้ได้ไม่จำกัด ปัจจุบันกำลังเป็นที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายทั้งในระดับมหาลัยและบริษัทเอกชน มีเครื่องมือมากมายที่ช่วยในการสร้าง pattern เช่นการสร้าง pattern จากการแก้ไขสัดส่วน สร้างจากตารางสูตรที่ใช้ที่โปรแกรมมีให้ สร้างจาก pattern ต้นแบบ หรือสร้างจากเครื่องมือเส้นอัจฉริยะ การสร้าง pattern จากเครื่องมือเพื่อให้ตรงความตามความต้องการของช่าง pattern ที่มีความต้องการหลากหลายวิธีในการสร้าง pattern ตามความถนัดของแต่ละท่าน มีรูปแบบเส้นโค้งอัจฉริยะหลากหลายแบบให้เลือก ใช้เพียงแค่กำหนดจุดสามจุดเท่านั้นโปรแกรมจะสร้างเส้นโค้งให้อัตโนมัติ และสามารถที่จะปรับแต่งแก้ไขได้อย่างอิสระ มีเครื่องมือการสร้างตะเข็บมุมของ pattern ต่างๆ ลายลูกไม้และกำหนดการยืดหดของผ้าแต่ละชนิด มีเครื่องมือการวัดสเปคหลายแบบ และโปรแกรมจะทำการเก็บข้อมูลลงตารางสเปคเพื่อใช้ในการอ้างอิงต่อไป มีเครื่องมือในการเปรียบเทียบระหว่าง pattern สองชิ้นเพื่อปรับแก้ไขได้อย่างอิสระ มีมาตรฐานในการต่อพ่วงกับอุปกรณ์ที่ใช้การนำเข้า pattern ก็คือกระดานดิจิทัล นี่คือโปรแกรม Fitting นะครับ โปรแกรมสร้างแบบเข้ารูปได้รับการพูดถึงอย่างสม่ำเสมอจากกลุ่มผู้ใช้งาน ท่านเพียงสร้าง pattern ต้นแบบเพียงแบบเดียว จากนั้นก็ใช้คำสั่งในโปรแกรมนี้เชื่อมโยงส่วนต่างๆของ pattern เข้าด้วยกัน พร้อมการสร้างสูตรคำนวณ เมื่อเสร็จขั้นตอนนี้ท่านก็เพียงใส่ตัวเลขของขนาดสัดส่วนที่ท่านต้องการ ตัวโปรแกรมจะทำการสร้าง pattern ไซส์ใหม่ให้อัตโนมัติ ประหยัดเวลาและพลังงาน โปรแกรมสร้างแบบเข้ารูปนี้เหมาะมากสำหรับผู้ผลิตชุดยูนิฟอร์มหรือเครื่องแบบต่างๆ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็น สาม ดี Fitting เป็นที่นิยมในหมู่นักออกแบบและผู้ผลิตในระดับสากล ท่านสามารถเห็นผลงานสำเร็จรูปได้ทันทีหลังจากกระบวนการออกแบบสิ้นสุดลง แบบเสื้อผ้าดูได้อย่างเสมือนจริง ท่านสามารถหมุนหุ่นได้ สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อสังเกตและสำรวจดูความเรียบร้อย หรือดูส่วนที่ต้องการแก้ไข และที่สำคัญที่สุดก็คือท่านจะประหยัดเวลาและเงินอันมีคุณค่าของท่านได้อย่างมาก ในขณะเดียวกันท่านก็จะได้เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของท่าน โดยการตัดสินใจใช้ สาม ดี ในวันนี้ ตัวนี้เป็นตัวต่อยอดจาก สาม ดี นะครับ ก็คือเอ่อนำเสื้อผ้าที่ fitting เรียบร้อยแล้วเนี่ยมาเดินแฟชั่นโชว์ แทนที่จะจ้างนางแบบเดินเนี่ยเราก็ใช้หุ่นโมเดล สาม ดี เนี่ย ซึ่งเรา Import เข้ามาเนี่ยก็คือเดินแบบ present งานอ่าก็คือแฟชั่นโชว์ให้ลูกค้าดู ตัวนี้เป็นสำหรับ present ครับผม หลังจากเรา fitting เดินแฟชั่นโชว์เรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าแบบของเราโอเค ก็มาสู่ขั้นตอนการ grading ต่อไปหรือการขยายไซส์ S M L X L หรือจะเอาเป็น สิบ ไซส์ ยี่สิบ ไซส์ก็แล้วแต่ โปรแกรม Grading มีเครื่องมือช่วยในการย่อขยายไซส์แบบสมบูรณ์ และสะดวกในการย่อขยายไซส์ เช่น การย่อขยายไซส์แบบอัตโนมัติ การย่อขยายไซส์ตามไซส์สเปค การย่อขยายไซส์แบบสัดส่วนเท่ากัน หรือการย่อขยายไซส์แบบสัดส่วนไม่เท่ากัน การคัดลอกค่าเกรด การขยายไซส์โดยตรงหลังจากการนำ pattern เข้าระบบ หรือนำจากดิจิทัลเข้ามาแล้วก็นำมาเกรดต่อ มีเครื่องมือคัดลอกค่าเกรดไปยังตำแหน่งอื่นๆที่ต้องการ ซึ่งทำให้การย่อขยายไซส์ง่ายและสะดวกขึ้น และสามารถที่จะโยกย้ายข้อมูลจาก pattern ต้นแบบไปยัง pattern ชิ้นอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างอัตโนมัติ มีระบบการตรวจสอบค่าเกรดอัจฉริยะโดยระบบจะแสดงข้อมูลบนหน้าจอทันทีอย่างอัตโนมัติ ไม่ว่าแบบเสื้อผ้าหรือ pattern ของท่านจะซับซ้อนเพียงใด โปรแกรมเกรดไซส์สร้าง pattern สามารถแก้ปัญหาให้ท่านได้โดยการใช้เครื่องมือที่ใช้งานอย่างง่าย ขั้นตอนการทำงานที่สะดวก และการสนับสนุนจากทีมงานช่างและผู้ฝึกอบรม ซึ่งมากด้วยประสบการณ์เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเงินลงทุนของท่าน โปรแกรมวาง mark หลังจากที่เราเกรดไซส์เรียบร้อยแล้ว เราก็จะดึงไซส์ทั้งหมด S M L X L ทุกไซส์แล้วก็คำนวณงานออเดอร์ของเราเพื่อจะมาวาง mark เราก็สู่เข้าเข้าสู่โปรแกรมวาง mark เมื่อพูดถึงโปรแกรมวาง mark เราเป็นตัวเลือกในอันดับต้นๆของโปรแกรมที่ชาญฉลาดที่ท่านต้องเลือกใช้ เราอุทิศความรู้กับเวลาเพื่อสร้างสรรค์และพัฒนาโปรแกรมที่เยี่ยมยอด ใช้การคิดคำนวณและขั้นตอนการทำงานที่ใช้ตรรกะอย่างง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพที่เชื่อถือได้ มาใช้ในการเขียนโปรแกรมวาง mark เพื่อท่านได้เป็นเจ้าของท่านจะได้รับผลกำไรทันที จะมีการตั้งวางแบบอัตโนมัติ ก็คือเครื่องมันจะวางคำนวณผ้าให้เสร็จเลย แล้วก็คำนวณต้นทุนว่าต่อตัวเนี่ยใช้ผ้ากี่เมตร แล้วก็ผ้าทั้งหมดเนี่ยใช้กี่หลา เวลาเราสั่งโรงงานผ้าก็สั่งตามจำนวนที่โปรแกรมคำนวณออกมาได้เลย จะทำให้ประหยัดเวลาและคำนวณได้อย่างแม่นยำ หรือจะวางมือเองทีละชิ้นก็ได้ ถ้างานมีการบิดชิ้นหมุนชิ้นเราก็ดึงมาวางทีละชิ้น ก็คือให้เครื่องตั้งวางอัตโนมัติก่อน เสร็จแล้วเราก็มาวางมือเอง สามารถจะหยิบชิ้นงานมาจัดเรียงเองตามที่ต้องการได้ ต่อไปก็คือสั่งพล็อตงาน นี่ก็คือเครื่องวาดแบบชนิดปากกา หรือเครื่องตัดสติ๊กเกอร์ทั่วๆไป ที่ท่านหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วๆไป ความกว้างก็คือแล้วแต่หน้าผ้าของท่านที่ใช้ อาจจะ สี่สิบแปด นิ้ว หกสิบสอง นิ้ว ก็แล้วแต่ ข้อดีของเครื่องวาดชนิดปากกาเนี่ยจะดีกว่า inkjet ก็คือว่าปากกาเราก็ใช้เป็นปากกาลูกลื่นใช้ปากกาลูกลื่นเนี่ยเสียบเข้าไปได้ ถ้า inkjet เนี่ยก็คือถ้าเราไม่ได้พิมพ์หัวมันจะตัน แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในเกี่ยวกับหมึกพิมพ์ เครื่องวาด pattern มันก็จะวาดตามที่โปรแกรมวาง pattern เราวางอัตโนมัติ แล้วก็วาดออกมาเพื่อจะขึ้นโต๊ะตัดต่อไป สามารถลดค่าใช้จ่ายสำหรับอุปกรณ์สิ้นเปลือง เพราะรองรับการใช้ปากกาได้หลายรูปแบบ เช่นปากกาหัวหมึกธรรมดา เครื่องวาดลายเส้นทำงานโดยอาศัยปากกาเนี่ยลากเส้นในแนวแกน x แกน y บนกระดาษ เช่นเดียวกับการเขียนด้วยปากกาหรือดินสอ โดยพอตเตอร์จะรับสัญญาณจากเครื่อง พี ซี คอมเพื่อใช้ควบคุมการเลื่อนปากกาไปบนกระดาษ นี่ก็เป็นเครื่องวาด pattern หรือเครื่องตัดสติกเกอร์อีกชนิดหนึ่ง มีหลายแบบหลายยี่ห้อ มีทั้งของจีนของญี่ปุ่น แล้วแต่ท่านจะสะดวกในการหาซื้อ วิธีการใช้งานก็ง่ายมาก ก็คือต่อสาย ยู เอส บี เข้ากับเครื่อง พี ซี เสร็จแล้วก็พอดงานเหมือนเครื่องปรินเตอร์เล็กธรรมดา เครื่องมันก็จะวาด pattern ออกมาตามแบบในโปรแกรม ส่วนกระดาษเราก็จะใช้กระดาษในการวาด mark ปกติ ก็คือเป็นกระดาษโรตีหรือกระดาษม้วนสีขาวก็ได้ แล้วแต่ ขั้นตอนนี้เราก็ปูผ้าตามปกติที่เราเคยปูผ้าจะเอากี่ชั้นก็แล้วแต่เรา ห้าสิบ ชั้น ร้อยชั้น ก็เหมือนเวลาตัด mark มือธรรมดา เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษที่ทำจากโปรแกรมคอมเนี่ยมาวางบนชั้นปูผ้า แล้วก็แมทติดไม่ให้มันกระเพื่อมขึ้น เสร็จแล้วเราก็เอาเลื่อยไฟฟ้าตัด แทนที่เราจะเอากระดาษเป็นกระดาษแข็งมาวางมือตามปกติ เราก็ใช้กระดาษที่วางจากโปรแกรมคอมเนี่ยมาวางบนชั้นปูผ้าเลย แล้วก็ตัดมันก็จะทำให้สะดวกรวดเร็วขึ้น นี่คืองานที่ตัดออกมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนนี้ก็เป็นอีกโรงงานหนึ่งที่กำลังตัดผ้าอยู่ ก็เหมือนกันวิธีการเดียวกันก็คือเอากระดาษที่วาดจากเครื่องพอตเนี่ยมาวางบนชั้นปูผ้า เสร็จแล้วก็ใช้เครื่องตัดผ้าเนี่ยตัดตาม pattern ที่โปรแกรมวาด